สวัสดีครับ สวัสดีกันอีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับการทักทายที่ทักทายเป็นประจำอยู่แล้วนะครับ การทักทายของผมมี2แบบครับทักทายก่อนที่เขาสิเฮ็ดงานกับทักทายหลังจากที่เฮ็ดงานแล้วนะครับ มื้อนี้ลมแห้งครับลมแห้งอีหลีกลางทุ่งนานะครับลมแห้งจนถึงขั้นที่ว่าแห้งแห้งอีหลีพุ่นละแห้งหลายครับมื้อนี้ แต่ว่ามันก็มีข้อดีนะครับแบ่งเบาภาระของความร้อนลงไปได้เยอะนะครับและที่สำคัญหลายกว่านั้นก็คือ บ่ร้อนจนเกินไปบ่อบอ้าวจนเกินไปเฮ็ดให้บ่เครียดแล้วก็บ่เมื่อยในการเฮ็ดงานนะครับ อาจจะมาทักทายกันแบบง่ายๆคือเก่านะครับคิดหยังบ่ออกทักทายด้วยเสียงเพลงเสียงดนตรีคือเก่าคิดหยังบ่ออกก็สิเล่นไป เรื่อยๆกันแล้วกันนะครับ ผิดตกประการใดขออภัยนะครับบ่ได้เตรียมตัวนะครับ ลมแห้งลมแห้ง ครับบ่รบกวนหลายนะครับ มันยังบ่เสียเวลาเนาะครับเนาะเอาเป็นว่าเดี๋ยวโอกาสหน้าจังมาเจอกันใหม่นะครับสิเจอกันมุมใดของโลกอ่ะ คอยติดตามกันละกันท่านคิดถึงคลิปนี้นะครับก็ติดตามในช่องดูเพลินเชิญดูได้นะครับ ผมจะเอาเก็บไว้บนหันนะครับ เพราะว่าบางที ใน Facebook มันอาจจะหาว่าเจอนะครับ เข้าไปในช่องดูเพลินเชิญดูก็จะเจอเลยนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้ากันแล้วกันนะครับ คลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ